สวัสดีค่ะ ช่องปูเป้พารวยมาแล้วนะคะ วันนี้ก็มีเลขมาแบ่งปันเหมือนเดิมเนาะคำเตือนคลิปนี้เป็นแค่แนวทางไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันทุกรูปแบบนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม แจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะคะ ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีอย่างเป็นทางการ วันนี้มาดูเลขของเรา มีเด่นห้า รองสาม มาดูตัวเจาะมี ห้าหนึ่ง ห้าแปด ห้าสี่ สี่หนึ่ง สี่แปด สี่สี่ สามหนึ่ง สามแปด สามสี่ เน้นนะคะ ห้าแปด กับสามแปด สามตัว สามห้าแปด สี่สามแปด หนึ่งสามแปด วิน ห้าสี่ สามหนึ่งแปด ก็ อ่า เลขของเราก็มีแค่นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคน เล่นอย่างมีสติเนาะ เล่นอย่างมีสติ <coughs> เอาพอประมาณตนนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ขอให้เป็นวันโชคดีของทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนปังๆรับเงินนะคะ สวัสดีค่ะ